สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึงหัวข้อที่ทรงพลัง และเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในระดับที่ต้องทุ่มเทแบบสุดตัวเลย นั่นก็คือ Big Dreams Need Big Sacrifice หรือความฝันที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันที่ใหญ่ในชีวิตนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงาน การเงิน หรือการทำตามความฝันที่คุณตั้งใจไว้ คุณต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย และมันต้องมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าความฝันใหญ่ๆเหล่านี้ต้องการอะไรจากเรา และเราต้องยอมเสียสละอะไรบ้าง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายครับ โดยแนวคิดนี้นะครับ ได้รับการพูดถึงและนำเสนอโดยนักเขียน นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองในหลายแหล่ง รวมถึงจากแนวคิดของบุคคลที่ประสบความสำเร็จในวงการต่างๆ เช่น คุณนโปเลียนฮิล ในหนังสือ Think and Grow Rich ที่พูดถึงความสำคัญของการตั้งเป้าหมาย และการเสียสละเพื่อบรรลุความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือคุณโทนี่ โรบินส์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่มีชื่อเสียง ซึ่งมักเน้นถึงความสำคัญของการเสียสละ การทุ่มเทเวลา และการออกจาก comfort zone เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นอกจากนี้แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการเสียสละเพื่อบรรลุความฝันยังปรากฏในหนังสือหลายเล่มที่พูดถึงเรื่องการจัดการบริหารเวลา ยกตัวอย่างเช่น Deep Work โดยคุณคาร์ล นิวพอร์ต เน้นถึงการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยการลดสิ่งรบกวน และเสียสละความสะดวกสบายเพื่อสร้างผลงานที่มีคุณค่า หรือ Atomic Habits โดยคุณเจมส์ เคลียร์ พูดถึงการเสียสละสิ่งเล็กๆ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเราต้องเสียสละอะไรบ้าง ผมอยากให้เราเริ่มต้นตั้งคำถามง่ายๆ แต่ลึกซึ้งกันก่อน ความฝันใหญ่คืออะไร ความฝันใหญ่อาจจะหมายถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้สำหรับชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นธุรกิจที่คุณรัก การเป็นนักกีฬาระดับโลก การสร้างผลกระทบในสังคม หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดียิ่งขึ้น ความฝันใหญ่เป็นสิ่งที่ท้าทาย และบางครั้งอาจดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ความฝันที่ยิ่งใหญ่ต่างจากความฝันเล็กๆก็คือ ความท้าทายและการเสียสละที่มันต้องการ หลายคนมีความฝัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะสละในระดับที่เพียงพอที่จะไปถึงฝันนั้นได้ครับ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ความปรารถนา มันคือสิ่งที่ต้องทำงานหนัก ทุ่มเท ซึ่งไม่ใช่แค่การคิด แต่ต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายถึงการเสียสละบางสิ่งที่เรารักหรือคุ้นเคยครับ โดยสิ่งที่เราจะต้องเสียสละมีหลักๆด้วยกัน 4 อย่าง การเสียสละแรกคือ สละเวลาส่วนตัวและความสบาย มาพูดถึงเรื่องเวลากันก่อนครับ เวลาเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคน เวลาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ และทุกคนมีเวลาจำกัด 1 วันคือ 24 ชั่วโมงเท่ากัน การที่จะบรรลุความฝันใหญ่ๆ คุณจะต้องทุ่มเทเวลาให้กับมันอย่างมาก ลองนึกภาพว่าคุณมีฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ แต่การจะไปถึงจุดนั้น คุณต้องทำงานมากกว่าคนอื่น บางครั้งอาจจะต้องทำงานทั้งวัน ทั้งคืน หรือแม้กระทั่งวันหยุด คุณต้องเสียสละเวลาในการพักผ่อน และเวลาที่อยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง เพื่อให้สามารถทำงานต่อไปได้ การเสียสละเวลาส่วนตัวอาจจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่เมื่อคุณมีความฝันที่ใหญ่ คุณต้องยอมรับว่ามันจำเป็น บางคนอาจจะคิดว่า ทำไมฉันต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่แน่นอน คำตอบคือ ถ้าคุณไม่ลงมือทำให้มากกว่าคนอื่น คุณจะไม่สามารถไปถึงฝันนั้นได้เลยครับ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องยอมเสียสละเวลาของตัวเองให้กับความฝันนั้น บางครั้งมันอาจจะหมายถึงการเลิกทำสิ่งที่คุณชอบในระยะสั้น เพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายในระยะยาว การเสียสละอย่างที่สองคือ เสียสละความสนุกสนานในระยะสั้น การเสียสละเวลาเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะต้องเสียสละเมื่อเรามีความฝันที่ใหญ่ก็คือ การเสียสละความสนุกสนานในระยะสั้น หลายๆ ครั้งที่เราต้องปฏิเสธโอกาสที่จะไปสนุกกับเพื่อนฝูง หรือแม้แต่การพักผ่อน เพื่อมุ่งมั่นทำงานต่อไป บางครั้งเมื่อเพื่อนๆของคุณออกไปปาร์ตี้ ไปเที่ยว หรือทำกิจกรรมที่สนุกสนาน คุณอาจจะต้องนั่งอยู่กับงาน หรือทุ่มเวลาในการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เพราะเป้าหมายของคุณในระยะยาวใหญ่กว่าที่จะละเลยได้ คุณอาจจะต้องพลาดช่วงเวลาที่สนุก แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือความสำเร็จที่คุ้มค่าในอนาคต ซึ่งความสำเร็จระยะยาว มักต้องการการเสียสละความสนุกสนานในระยะสั้น คุณอาจจะต้องพลาดบางโอกาสในการสนุกสนานในวันนี้ แต่การทำงานหนักในตอนนี้ จะทำให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับ ต่อมาครับ การเสียสละอย่างที่ 3 คือ เสียสละความสะดวกสบาย และออกจาก comfort zone อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องเสียสละเมื่อเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่คือ ความสะดวกสบาย เราทุกคนมักชอบอยู่ใน comfort zone หรือโซนที่เรารู้สึกปลอดภัยและสบายใจจริงไหมครับ แต่การตามหาความฝันที่ยิ่งใหญ่ ต้องการให้คุณก้าวออกจาก comfort zone นั้น เพื่อเผชิญกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอน ความฝันใหญ่มักมาพร้อมกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก คุณอาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นและคุณจะล้มเหลว หรือต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนในอนาคต เช่น คนที่ตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคงเพื่อทำตามความฝันในการเริ่มต้นธุรกิจ แม้มันจะมีความเสี่ยงที่สูง แต่คนที่กล้าเสี่ยงและออกจาก comfort zone มักจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่กล้า แต่ผมขอ disclaim นิดนึงนะครับ ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนออกจากงานประจำที่ทำอยู่ แต่คุณสามารถทำควบคู่ไปด้วยกันได้ครับ ซึ่งยุคสมัยนี้ต้องบอกว่าการมีอาชีพที่ 2 3 4 มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนทำได้ ดังนั้นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณเอาแต่อยู่ใน comfort zone ของตัวเอง คุณต้องกล้าที่จะก้าวออกมาเพื่อเผชิญกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอน เพื่อให้ความฝันของคุณเป็นจริงครับ และการเสียสละอย่างสุดท้ายคือ การเสียสละพลังงานและจิตใจ โดยการตามล่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา ความสนุกหรือความสะดวกสบาย แต่มันยังหมายถึงการเสียสละพลังงานและจิตใจ การทุ่มเททำตามความฝัน ต้องการพลังงานทางจิตใจอย่างมหาศาล ไม่ใช่แค่การทำงานหนักทางกายภาพเท่านั้น แต่คุณยังต้องรับมือกับความกดดัน ความเครียด และอุปสรรคที่เข้ามาระหว่างทาง หลายคนอาจจะรู้สึกท้อแท้ได้ เมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลวหรืออุปสรรค แต่ถ้าคุณมีความฝันที่ใหญ่พอ คุณต้องมีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่จะไม่ยอมแพ้ คุณต้องยอมรับว่ามันจะไม่มีวันที่ง่าย วันที่คุณรู้สึกอยากจะล้มเลิก แต่การเสียสละพลังงานและการอดทนต่อความยากลำบากเหล่านี้ จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ความฝันใหญ่ต้องการความอดทนและการเสียสละพลังงานทางจิตใจ คุณต้องเข้มแข็งและไม่ยอมแพ้แม้จะเจอกับความล้มเหลว เพราะความสำเร็จมักมาจากการที่คุณก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะสรุป ความฝันใหญ่ต้องอาศัยการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เช่นกัน การที่คุณจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต มันไม่ได้ง่าย และมันต้องอาศัยการเสียสละอย่างมหาศาล คุณอาจจะต้องเสียสละเวลา ความสะดวกสบาย หรือแม้แต่พลังงานทางจิตใจในการทำงานให้มันสำเร็จ ถ้าคุณพร้อมที่จะเสียสละและทุ่มเทให้กับมัน ผมเชื่อว่าความฝันของคุณจะเป็นจริงได้แน่นอน และอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความยากลำบาก เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันจะคุ้มค่ากับทุกความเสียสละที่คุณทำ และนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดกลับไป และสามารถนำไปใช้ในชีวิตของตัวเองได้ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้าย ผมเชื่อว่า คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ